สวัสดีครับวันนี้กับผมอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Special Force 2 นะครับวันนี้เราจะมารีวิวปืน Bizon Chicken นะครับผมแหมแค่ฟังชื่อเราก็นึกถึงไก่ใน KFC กันเลยนะครับทุย เจ้าตัวปืน Bizon ตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นปืนที่ได้มาจากการเติมเงินครบ 300 นะครับผมช่วงในระยะเวลาวันที่ 24 ถึง 31 มกราคมนะครับก็คือสิ้นเดือนนี้แหละ ซึ่งเงื่อนไขในการเติมนะครับผมสามารถเติมได้ทุกช่องทางนะครับยกเว้น การเติมผ่านทาง Line Pay และการแลกเหรียญแล้วก็YouTube ใช่ป่าวว่า to you or to you point นะครับผม นอกนั้นเติมได้หมดฮะโอเคครับก็ถ้าเติมแล้วก็จะได้รับปืนไปเลยทันทีครับผม Bizon Chicken ถาวร1กระบอกนะครับ ซึ่งเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวปืนที่ดูแล้ว ลายมันค่อนข้างสวยนะฮะดูจากสภาพแล้วก็ซึ่งปืนลาย chicken ตัวนี้นะครับซึ่งออกแบบมาให้คู่กับเสื้อ chicken นะครับผมเท่าที่ผมดูนะครับ ส่วนสเปคปืนนะครับผมก็จะมีดังนี้ครับนั่นก็คือ damage จะอยู่ที่59นะครับผมซึ่ง แรงที่สุดตอนนี้นะครับผมถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของในปืนกลเบานะครับซึ่งก็ต้องแลกกับ ถึงแม้จะแรงก็จริงครับแต่มันก็ต้องแลกด้วย แรงถีบที่ค่อนข้าง สูงอยู่มั้งน่าจะประมาณนั่นแหละก็ต้องขออภัยครับพูดผิดตรง ถ้าพูดผิดมาที่นี้นะครับผม ก็พูดถึงแรงถีบก็จะอยู่ที่28นะครับแล้วก็ความเร็วในการลั่นก็อยู่ที่77นะครับผม ส่วนความแม่นยำก็จะอยู่ที่80ก็ถือว่าไม่ตกมากนะครับผมก็ มันอยู่ที่คนเล่นด้วยนะครับผมส่วนแน่นอนครับเจ้าตัว Bizon ตัวนี้เกือบทุกเกมกระสุนค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งกระสุนของเจ้า ตัวนี้จะอยู่ที่53ต่อ magazine นะครับผม ครับก็สำหรับการยิงนะผมเราก็จะไปทดสอบกันเลยนะครับผมโอเคครับไปทดสอบกันเลย ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในด่านเลยครับเพื่อมาทดสอบปืน Bizon นะครับผมโอเค Bizon ลาย chicken นะฮะลายไก่ ก็จะเริ่มจากการยิงกำแพงก่อนนะครับ โอเคผมจะไม่มีการคุมจะเป็นกดรัวก่อนนะครับ เห็นไหมครับชัดเจนว่ากระสุนจะเด้งขึ้นทีจนแบบไม่รู้จะไปเด้งกระโดดที่ไหนนะครับผม ซึ่งมันก็ตรงมันก็พอสมควรครับเพราะแรงถีบมันก็ สูงอยู่นะ แล้วถ้าเราลองยิงแบบทีละนัดแล้วไม่คุมนะฮะ เห็นไหมฮะมันก็ยังขึ้นไปอยู่นะครับ แต่เจ้าตัว bizon ตัวนี้นะครับ มันจะไปสุดอยู่ประมาณตรงนี้ถ้าเรายิงตรงนี้ครับ ก็ ถ้าเรายิงแบบเป็นการคุมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ค่อนข้างคุมยากนะครับผม ซึ่งการยิงแบบต่อเนื่อง ผมขอแนะนำว่าให้ยิงระยะประชิดนะฮะ มันจะค่อนข้างดีกว่า ครับ แล้วถ้าแบบระยะไกลๆหรือระยะกลางๆอะไรอย่างนี้ แนะนำให้เป็นทีละ 2-3 ชุด เอ้ย 2-3 นัดฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ฮะ แล้วก็คุมไปด้วยนะครับ พอคุมไปสักพักนึงนะครับ หลังๆแค่ไม่ต้องคุมครับผม มันก็จะยิง ตรงเองครับ จะเป็นจุดๆอย่างนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ก็จะไปลองทดสอบเรื่อง damage นะครับ damage ของเจ้าตัว bizon ตัวนี้ถือว่าสูงที่สุดใน อันดับหนึ่งของกลเบานะครับผม ซึ่งไป test ทดสอบมาดูมาหมดแล้ว ก็จะเริ่มจากการยิงขาก่อนนะครับ เอาอะไรดี อันนี้กัน 1 2 3 6 นัดนะฮะ อีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ครับ 6 นัด แล้วระยะไกลก็ 8 ระยะประมาณนี้หรือระยะประมาณก็ประมาณ 6-8 นัดตายนะครับผม ไม่ว่าระยะไกลระยะใกล้หรือระยะไกลนะฮะ ก็ต่อไปจะเป็นการยิง ตรงกลางนะครับ 4 นัดนะฮะ ด้วยความชัวร์ 4 นัด 4 นัดนะฮะ โอเค ขออภัยครับ โดนหัว มันลั่นหัว มันลั่นหัว นะครับ 1 2 7 นัด ด้วยความชัวร์อีกรอบนึงเนาะ ประมาณ 7 นะครับ ก็อยู่ที่ 4-7 นัดนะครับ ก็ถ้ายิงตรงขา ศัตรูน่าจะตายภายใน 6-8 นัดนะครับ รวมทั้งระยะประชิดและระยะไกล ส่วนตรงกลางอกนะครับ ก็จะอยู่ที่ 4-7 นัดตายนะครับ ส่วนระยะหัวระยะประชิดก็เห็นกันอยู่แล้วเนาะ นัดเดียวก็ตายกันม่องเท่งกันแล้วครับ ส่วนระยะไกลก็ประมาณ 2 นัดนะครับ เท่าที่ผมดูมากับปืน แต่ตัวนี้ถือว่า เล็งแม่นใช้ได้นะ แต่จะมีพลาดบ้างพลาดเครื่องบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะลองยิงดูอีกรอบนึงครับ ด้วยความชัวร์ นี่ครับ นี่ เอาไปอีก ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม ก็โอเคนะ เหมาะสำหรับขาบู๊ก็ได้นะ อันนี้ก็ แล้วแต่คนจะชอบนะครับผม อยู่ที่คนด้วย ถ้าผม พูด รีวิวผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นข้อ ความ มันยังไง เป็น ความชอบโดยส่วนตัวนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มาตาชิตะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เอาไปกิน ตูม <laughs>